สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องของสามราชินีในยุคปัจจุบันที่ทั่วโลกยกย่องว่าทรงพระสิริโฉมงดงาม แล้วก็ที่พิเศษคือทุกพระองค์มาจากสามัญชนค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ เพราะไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่เราจะเห็นเส้นทางชีวิตจากคนธรรมดา สู่ตำแหน่งที่สูงส่งแล้วก็บทบาทในสังคมโลกด้วยนะครับ ข้อมูลที่เรามีนี่ก็ชี้ให้เห็นมุมมองที่น่าสนใจหลายอย่างเลย
ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าเส้นทางของแต่ละพระองค์เป็นยังไง แล้วสะท้อนภาพลักษณ์ราชวงศ์ยุคใหม่ได้ขนาดไหน
อืมครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องราวแบบซินเดอเรลล่าอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการเอาประสบการณ์จริง ทั้งการเรียน การทำงาน มาปรับใช้ในบทบาทใหม่ ซึ่งมันสำคัญต่อภาพลักษณ์สถาบันในศตวรรษที่ 21 มาก
งั้นเราเริ่มที่สมเด็จพระราชินีเลติเซียแห่งสเปนก่อนเลยนะคะ พระองค์นี่มาจากครอบครัวชนชั้นกลางเลย แล้วก็เคยเป็นนักข่าว เป็นผู้ประกาศข่าวทีวีดังของสเปนมาก่อนด้วย อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ พื้นฐานด้านวารสารศาสตร์เนี่ยส่งผลเยอะเลยทำให้พระองค์เข้าใจเรื่องการสื่อสาร ภาพลักษณ์สาธารณะได้ดีมากครับ
แล้วมันช่วยในบทบาทราชินีของพระองค์ยังไงบ้างคะ
ก็ข้อมูลที่เรามีบอกว่า พระองค์ทรงใช้ทักษะเนี้ยขับเคลื่อนประเด็นสังคมที่ทรงสนพระทัยอย่างเรื่องสิทธิสตรี การศึกษา สาธารณสุข ได้แบบมีประสิทธิภาพมาก แล้วเรื่องสไตล์การแต่งตัวที่นิตยสารดัง ๆ ชมกันเนี่ย
ค่ะ เห็นบ่อยมากสวยทุกลุคเลย
ครับ มันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่มันคือการเลือกใช้แบรนด์สเปน การแต่งตัวให้เหมาะกับงานแบบฉลาดฉลาด ซึ่งมันก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือใช้พื้นฐานเดิมมาต่อยอดได้ดีมากๆ แล้วสมเด็จพระราชินีแมรี่แห่งเดนมาร์กล่ะคะ อันนี้มาจากออสเตรเลียเลย น่าจะปรับตัวเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ จากโฮบาร์ตออสเตรเลียมาเป็นราชินีเดนมาร์กนี่เปลี่ยนแปลงเยอะมาก พระองค์เรียนจบด้านพาณิชย์กับกฎหมาย เคยทำงานโฆษณาการตลาดมาก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วก็มาพบรักกับมกุฎราชกุมารเฟรเดริกส์ตอนโอลิมปิกที่ซิดนีย์
ครับอภิเษกสมรสปี 2004 แล้วก็เพิ่งขึ้นเป็นราชินีเมื่อต้นปี 2024 นี่เอง ข้อมูลก็ชี้ว่าพระองค์เอาประสบการณ์จากภาคธุรกิจ มาปรับใช้กับการบริหารโครงการต่างๆ ที่ทรงดูแล
โครงการแบบไหนคะ
ก็เน้นพวกสุขภาพจิต สิทธิสตรี การศึกษาเด็กครับ คือทำให้โครงการมันดูมีแนวทางชัดเจนเข้าถึงง่ายขึ้น
จากสายโฆษณาการตลาดมาทำงานเพื่อสังคมในฐานะราชินี ก็น่าสนใจนะคะ แล้วประสบการณ์พวกนี้มันส่งผลต่อการเข้าถึงประชาชนของพระองค์ไหมคะ
มีการวิเคราะห์นะครับว่าการที่เคยทำงานข้างนอกมาก่อนเนี่ยทำให้ทั้งสองพระองค์ที่เราพูดถึงเนี่ยเข้าใจชีวิตคนทั่วไป ความท้าทายต่างๆ มากขึ้น
อืม
ซึ่งก็น่าจะส่งผลให้การทำงานด้านสังคมมันดู แบบว่าเข้าถึงง่ายเชื่อมโยงกับปัญหาจริง ๆ มากขึ้น และแน่นอนสื่อแฟชั่นก็สนใจพระราชินีแมรี่มากเหมือนกันครับ สง่างามทันสมัย
ค่ะ มาถึงพระองค์สุดท้าย สมเด็จพระราชินีราเนียแห่งจอร์แดน พระองค์นี้ก็พื้นฐานน่าสนใจไม่แพ้กันเลย ประสูติในครอบครัวปาเลสไตน์ที่คูเวต จบบริหารธุรกิจเคยทำงาน Citibank กับ Apple ด้วย
ถูกต้องครับ โปรไฟล์โดดเด่นมาก การมีประสบการณ์ในธุรกิจการเงินระดับโลก ก่อนจะมาอภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าชายอับดุลลาห์ปี 1993 แล้วก็ขึ้นเป็นราชินีปี 1999 เนี่ยทำให้พระองค์มีมุมมองเชิงกลยุทธ์ในการทำงานเพื่อสังคมครับ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา การใช้เทคโนโลยีพัฒนาประเทศ และก็สิทธิสตรีในโลกอาหรับ
โห บทบาทชัดเจนมาก
ครับ บทบาทของพระองค์นี้เป็นที่ยอมรับในเวทีโลกเลยนะ Time Forbes จัดอันดับให้เป็นผู้หญิงทรงอิทธิพลของโลกหลายครั้งเลย
การได้รับการยอมรับระดับนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ สะท้อนว่างานที่ทำมันมี Impact จริง
แน่นอนครับ แล้วสิ่งที่เชื่อมทั้ง 3 พระองค์ไว้นะครับ นอกจากความสวยงามพื้นฐานสามัญชนแล้วเนี่ย คือท่านได้ไม่ได้เข้ามาเป็นแค่ราชินีคู่สมรสแบบเดิมๆ
ๆ ค่ะ
แต่ทรงเอาทักษะความรู้ประสบการณ์ จากชีวิตก่อนเข้าวัง มาสร้างบทบาทเชิงรุก ขับเคลื่อนสังคมจริงจัง เป็นเหมือน working queens ยุคใหม่เลยครับ
Working Queens ชอบคำนี้จังค่ะ ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องซินเดอเรลล่า แต่การผสมผสานทั้งพื้นฐานประสบการณ์ ความมุ่งมั่น ที่จะใช้ตำแหน่งสร้างประโยชน์จริง ๆ ทำให้ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก
อืมครับ และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดต่อนะครับว่า การที่สังคมยุคใหม่ยังคงให้ความสนใจ ชื่นชมเรื่องราวราชวงศ์โดยเฉพาะราชินีที่มาจากสามัญชน แล้วก็มีบทบาทเชิงรุกแบบนี้ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความคาดหวังที่เรามีต่อสถาบันกษัตริย์ในปัจจุบัน หรืออาจจะความคาดหวังต่อผู้นำสตรีในศตวรรษที่ 21 ก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ว่าปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนค่านิยมอะไรในสังคมเรากันแน่ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ